สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ ใกล้ๆเข้ามาแล้ววันที่ 27 28 28 แล้วมกราคมอยู่นะฮะ วันนี้ก็เอาคลิปใหม่ๆมาฝากอีกชื่อว่าเลขขึ้นป้ายรอออกนะครับผม รอออกแบบไหนเรามาดูกันนะฮะ เลขขึ้นป้ายเนี่ยก็จับ ตัวเลขมาเขียนเรียงสลับกันไปนะ ทำเป็นสองป้าย ต้องออกป้ายใดป้ายหนึ่งนะ ตามไปชมเลยนะ ตามไปชมเลยนะครับผม เห็นไหมเห็นไหม ชัดเจนนะ เลขขึ้นป้ายรอออกงวดไหนเขียนให้ชมหน่อย งวดวันที่1 กพ 6666นะครับผม ทวนให้สักงวดนะฮะ157 19658นะเวลาเขียนเราก็เอาใช้หลัก6นี่มาเขียนนะฮะ เขียนตัวเลข67แล้วก็89ย้ายมาฝั่งนี้นะฮะ67 89 89เรา01มาใส่ตรงนี้นะ89 01 2 3 4 5 6 7นะฮะ ก็จะได้เลขขึ้นป้ายตามนี้นะ6 2 6 7 3 7 8 0 4 9 1 5เลขมาออก ไม่ต้องจับให้ยากนะมันมาออกป้ายนี้เลยนะนี่ป้ายที่สองนี่ ป้ายที่หนึ่งป้ายที่หนึ่งนี่ ไม่เข้านะป้ายที่สองมาเข้าชนิดที่ว่าเรียงกันเลยนะ เรามาดูว่างวดต่อไปเราจะเข้าไหมนะ8 1 2 5 1 9 4 7เลขล่างนะ ป้ายที่หนึ่งก็เอา9นี่มาเขียนนะ9 0ขยับมาตรงนี้นะเป็นป้ายที่สอง ห่างกันหน่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ได้เลขป้ายแล้วนะครับผม ป้ายวงกลมนะ จะเข้าป้ายไหนเรามาพิจารณากัน ฝังหลักลงไปในดินนะฮะ อันนี้ก็เป็นสนามหญ้านะ มีธง สักหน่อยนะฮะ ได้ตัวเลขออกมานะ959060นะฮะ เราจับอย่างนี้เลยนะจับแมทกันอย่างนี้เลย ได้ตัวนี้นะ2 3 8 1 4 7สองตัวได้ที่38 47ถ้าตรงๆก็37กับ37 38ตัวรองมันทางนี้ก็จะได้สองตัวนะก็จะได้ที่37 32 41เอาไหมเอาไหม38 37 43อ้าว47ตรงนี้เป็น47นะฮะ47 48ถ้า4มาฝั่งนี้ก็41 42นะ42สองตัวนะ ฝั่งนี้จะได้เลข3ตัวที่9 5 0 9 6 0 6 9 0 6 5 0 0 5 0 0 6 0นะ จับเท่านี้นะ มี60กับ50 09ก็ไม่จับ59ไม่จับ69ไม่จับนะเอาแค่นี้ ในชุด2ตัวนะ50กับ60ตัวเลขฝั่งนี้มีแค่2ตัวนะมี50 60ฝั่งนี้จะมีหลายตัวนะ ตัวที่น่าจะมานะครับผม ให้ระวัง38นะ238อ้าว เด่นนะ38 42 50 60เอาสองฝั่งนะครับผม เด่นบนนะ สำหรับหลักร้อยยักย้ายเอานะ238 138ได้นะ938 038ได้นะฮะ ยักย้ายกันไปเอานะอาจจะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้หลักร้อย ไม่แน่นอนนะครับผม อันนี้เป็นเลขขึ้นป้ายรอออกวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565นะฮะ842ยังติดอยู่นะ732 742นี่มาได้เหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้ หมดเวลาแค่นี้นะครับผม อำลาพาจากเท่านี้นะเลขขึ้นป้ายรอออกไปแล้วไปแล้วไปแล้ว